สวัสดีนะครับผมทุกคนนะสวัสดีทุกคนสมาชิกเลยนะครับผม ทุกคนนะครับสมาชิกแล้วก็ ที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกก็ฝากกดติดตามนะฝาก กดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับผมนะของค่ายบังอีนะครับ นะนี่ก็จะเป็นชุดดัก พังพอนนะครับผมชุดดักพังพอนนะครับ เป็นเซ็ตพร้อมลำโพงเสียง จะมีพร้อมตัว พังพอนนะครับผม จะมีพร้อมตัวพังพอนนะครับผม นะบริการจัดส่งทุกจังหวัดเลยนะครับผมทั่วประเทศไทยนะครับผม นะครับ นี่เป็น ตัวบ่วงนะที่ที่ร้านนะครับผม นะนี่เป็นตัวบ่วงที่ร้านนะครับห้าหลักสามสิบบ่วง ห้าหลักสามสิบบ่วงเป็นสายสลิงต่อด้วยสาย พี อี นะครับ เป็นสายสลิงต่อด้วยสาย พี อี นะครับผมหลักเหล็กนะครับผม นะเป็นสายสลิงนะฮะเซตนี้เหนียวนะครับ นะสำหรับต่อพังพอนนะฮะทั้งเซตก็จะมี ตัว พังพอนนะครับที่ ที่ร้านทำนะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะครับ นะตัวพังพอนนะครับ นะ สำหรับใช้ล่อนะใช้ล่อตัวพังพอนจริงนะครับผมให้เข้ามาตีนะเวลาเราเปิดเสียง นะเวลาเราเปิดเสียงก็จะให้ ตัวพังพอนเข้ามาตีนะครับบ่วงนะเราตั้งใกล้ๆบ่วง อ่านะฮะผม นะฮะ โอเคนะครับผมใครที่ อ่าอยากได้นะครับผม นะก็ติดต่อมา อ่าทางเบอร์ติดต่อผมนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ใต้คลิปนะครับผม นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวลำโพงที่เราใช้นะครับเป็นลำโพงบลูทูธนะครับผมสำหรับใช้ เปิดเสียงของพังพอนนะฮะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นห้าหลักสามสิบบ่วงพร้อมลังเก็บ นะพร้อมลังเก็บเลยนะครับผม นะพร้อมส่งนะของมีพร้อมส่งเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวพังพอนนะครับ โอเคนะครับผม นะจะส่งทุกจังหวัดเลยนะครับผมเก็บเงินปลายทางได้นะครับผมเก็บเงินปลายทางได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ นะเบอร์ติดต่อผมใต้คลิปแล้วก็ ใต้ของอ่าใต้คลิป YouTube นะจะมีลิงก์อ่าสำหรับเข้า ไลน์ผมนะครับผม นะกดลิงก์ไปเลยนะครับไม่ต้องบันทึกเบอร์อะไรนะกดลิงก์ไปเลย จะเข้า ไลน์อัตโนมัตินะสำหรับเครื่องที่มี ไลน์อยู่นะครับผม นะสำหรับเครื่องที่มี ไลน์อยู่ ก็จะขึ้นอัตโนมัติเลยนะครับ นะนี่เป็น ตัวบ่วงทั้งเซตก็จะมี อ่าบ่วง ลำโพง นะตัว memory เสียงนะพร้อมลำโพงนะจะมีพร้อมเสียงเลยนะแล้วก็ตัว พังพอนนะสี่อย่างนะครับในหนึ่งเซตนะครับผมใครที่สนใจก็ติดต่อมานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมลากันตรงนี้เลยนะครับคุณลูกค้า นะลากันตรงนี้เลยนะครับผมสวัสดีครับ